ค่าอาหารทั้งหมด 1,000 บาทค่ะ
พวกแก แบตหมดอ่ะ
คนอย่างเยป๊อปอะต้องเอาให้เข็ด
เนียนกินฟรีขนาดเนี้ย ยายป๊อปเอ้ย ของฟรีมีที่ไหน
อิ่มจัง ตังอยู่ครบ ไหนๆก็กินฟรีละ ขอกินต่ออีกสักหน่อยแล้วกันนะ หอมอร่อยแบบเนี้ย พวกแก ฉันไปรับโทรศัพท์แป๊บนึงนะมีคนโทรมา
ป่านนี้คงเงิบไปแล้วมั้ง
เอ้ย เพื่อนๆ นี่อิ่มกันหรือยังอะ โอเค น้องคะ เก็บเงินเลยค่ะ
ได้ค่ะ ค่าอาหารทั้งหมด 1,000 บาทค่ะ
โอเค
ป๊อป
อืม
เดี๋ยวฉันจ่ายเอง
เฮ้ย ไม่เป็นไรโด เดี๋ยวเนี้ยป๊อปจ่ายเอง
อุ๊ยขอบใจนะป๊อป
ขอบคุณนะ
เออไม่เป็นไรเลยเดี๋ยวพี่โอนนะคะ
ได้ค่ะ
เอ้ย พวกแก แบตหมดอ่ะ อุ้ยแบตฉันหมดอ่ะ
ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวฉันจ่ายเอง เดี๋ยวผมจ่ายนะครับ
ค่ะ
นี่ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
นี่สัญญาเลยว่ารอบหน้าเนี่ยฉันจะไม่พลาด ฉันจะต้องเป็นคนจ่ายเองให้ได้ โอเคไหม
ได้ไม่มีปัญหา
งั้นเดี๋ยวฉันขอตัวกลับก่อนแล้วกันนะ เจอกันจ้าสาว
บาย ไป
หิวไหมน้ำอ่ะเอาของเสือไปด้วยดิ
ได้เหรอ
เอาดิ
ไม่เอา
อิ่มจัง ตังอยู่ครบ แบตก็ยังเต็มอยู่เลย อารมณ์ดีจังเลยอ่ะ เรานี่ฉลาดจริงๆเลย นั่นยายหวานโดเนี่ย
กินเองดิ แห้งไปหน่อยนะ ขอน้ำปลาเขาดีปะ เป็นคน I love sodium เขา
อ้าวหวานโด อุ๊ยบังเอิญจังเลยอ่ะนี่พวกแกมากินข้าวร้านนี้เหรอมานานหรือยังอ่ะเฮ้อ ยังไงยังไง เฮ้ย เดี๋ยวนะ สั่งแค่นี้มันจะพอกินเหรอ น้องคะขอเมนูหน่อยค่ะ นี่พวกแกกินต่อได้ตามสบายเลยนะกินเลยกินเลยไม่ต้องเกรงใจนะจ๊ะ
รับอะไรเพิ่มดีคะ
วันนี้ไก่ย่างมีไหม
มีค่ะ
โอเคงั้นเอาไก่ย่าง5 ไม้แล้วก็เอาไอ้นี่ด้วยไอ้นี่อันเนี้ยอันไม่รู้อะไรเอาเพิ่มอีกจานหนึ่งแล้วก็น้ำพี่ขอแบบน้ำของเพื่อนเลยแต่ขอแก้วสวยกว่านะ
ได้ค่ะ เป็นแก้วไวน์นะคะ
จ้ะ
รอสักครู่นะคะ
เอาเลย อุ้ยนี่พวกแก กินเต็มที่ได้เลยรอบเนี้ยฉันจ่ายเองตามสบายได้เอ้ย
ขอบใจนะแก แล้วมาทำอะไรแถวนี้อะ
อ๋อพอดีฉันก็มาหาอะไรกินแถวนี้แหละแต่ว่าเจอพวกแกพอดีก็เลยแบบแวะมา
บังเอิญดีเนาะ แต่ยังไงก็ขอบใจนะที่แกจะเลี้ยงพวกเรามื้อนี้
เฮ้ย สบายมากเลยโดก็ฉันทำตามสัญญาที่ให้ไว้รอบที่แล้วไงว่าฉันจะเป็นคนจ่ายเองรอบเนี้ยอย่ามาแย่งฉันจ่ายโอเคปะ อร่อยอ่ะยำขนมจีนเหรอขอเลยนะเขาอยากรู้อ่ะ ได้อยู่นะ ไม่กินง้ออ่ะสั่งง้อมาไม่กินอ่ะ อ่ะมาพวกแกกินกันเต็มที่มาแล้วไก่เนี่ยเอ้ยร้านนี้อร่อยเรื่องไก่ มากจริงสาว เฮ้ยฉันชอบตรงมีกระดูกหนักๆเฮ้ย
อืม พี่หวาน แกอิ่มยัง
ก็อิ่มแล้วนะ
งั้นเช็คบิลเลยไหม
อืม
น้องครับ เดี๋ยว เช็คบิลนะครับ
ได้ค่ะ
อืม อืม อะไรอ่ะโอ้ย พวกแก ฉันไปรับโทรศัพท์แป๊บนึงนะมีคนโทรมา
อืม
ได้ดิ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
มาแล้วค่ะ ทั้งหมด 2,500 บาทค่ะ
ป๊อปป๊อปเพื่อนรัก เสร็จหรือยังจ๊ะ
อ๋อใกล้แล้วใกล้แล้วจ้าหวานโดเพื่อนรัก
ไป ขอไปล้างมือด้วยนะ
อืม
เหนียวไก่อ่ะ เอ้ย
เหนียวมือ
มันไก่เออโอ้ถูกแล้ว
อืม
มันมือ
ว้า กินฟรีอีกแล้วเว้ย เลิศโอ้โห ของยังเหลือเยอะอยู่เลยอ่ะ ไหนๆก็กินฟรีละ ขอกินต่ออีกสักหน่อยแล้วกันนะ อืมหอมอร่อยเหมือนกันเนี่ย อืม อืมอืมอืม อืมอืม โอ้ยอารมณ์ดีจังเลยอ่ะโอ้ยอิ่มจังตังอยู่ครบ อิ่มจังตังอยู่ครบ อิ่มจังตังอยู่ครบ อิ่มจังตังอยู่ครบเอ้ย
เดี๋ยวก่อนค่ะ
มีอะไรเหรอคะน้อง
ลูกค้าลืมของค่ะ
ของพี่เหรอ
ใช่ค่ะ เพื่อนรักของพี่ฝากไว้ ให้พี่เอากลับบ้านด้วยค่ะ
โอ้ย จริงเหรอเนี่ยแหม เพื่อนรักทั้งสองเนี่ยน่ารักจริงๆเลย น้องเชื่อไหมพี่เนี่ยรักเพื่อนพี่ทั้งสองคนมากๆเลย
ค่ะ เชื่อค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะ
อะ มีอะไรอีกเหรอคะ
พี่ลืมอีกอย่างหนึ่งค่ะ เพื่อนรักของพี่ฝากนี่ไว้ค่ะ บิลค่าอาหารทั้งหมดค่ะ
อ้าว นี่เพื่อนพี่ยังไม่ได้จ่ายค่าอาหารเหรอ
เพื่อนพี่บอกว่าพี่จะเป็นคนจ่ายค่ะ ห้ามแย่งจ่าย หนูเลยเก็บบิลไว้ให้ค่ะ ทั้งหมด 2,500 บาทค่ะ
งั้นน้องคะพี่ขอสั่ง เหมือนกันเนี่ยหนึ่งชุดห่อกลับบ้าน
ค่ะ
ฮะ แกจะสั่งไปทำไมเนี่ย
ก็อยากสั่งเฉยๆอะ น้องคะของทั้งหมดเนี้ยเพื่อนพี่เป็นคนจ่ายนะนู่นอะมันคุยธุระอยู่ตรงนู้น
พวกพี่เป็นเพื่อนกันจริงๆหรอคะ
จริงสิ งั้นเดี๋ยวพี่เรียกให้ดูไหม
ได้ค่ะ
ป๊อปป๊อปเพื่อนรัก เสร็จหรือยังจ๊ะ
อ๋อใกล้แล้วใกล้แล้วจ้าหวานโดเพื่อนรัก
เห็นไหมล่ะ พี่กับเพื่อนคนนั้นอะเป็นเพื่อนรักกันจริงๆ
อ๋อ เชื่อแล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่สองคนขอตัวกลับก่อน ส่วนบิลทั้งหมดเพื่อนพี่เป็นคนจ่าย แล้วก็อาหารที่สั่งไป ให้เขาเอากลับบ้าน
ได้ค่ะ
ฮะ 7,000 บาท
พี่จะชำระแบบไหนดีคะ เงินสดหรือว่าโอนคะ
มี5 บาท แป๊บนึงนะ พี่ไม่มีเงินสดเลยจ้ะมีอยู่5 บาท
ทางร้านเรารับโอนค่ะ
คือพี่ขอติดตังไว้ก่อนได้ไหมจ๊ะพอดีว่า แบตพี่หมดอะจ๊ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ทางร้านเรามี power bank ให้ยืมค่ะ ชาร์จได้ทุกรุ่น ถ้าชาร์จเสร็จแล้วสามารถชำระจ่ายได้ตลอดเลยค่ะ
อ๋อ ร้านอะไรบริการดีขนาดนี้เนี่ย เตรียมพร้อมทุกอย่างเลย หวานไอ้โด ทำแสบนักนะ <laughs> พี่จำได้ว่าพี่มีอีกขีดนึงเดี๋ยวพี่โอนให้ฮะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ 7,000 เนาะ 6,000 ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
โอ เค 6,999 ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
7,000 นะโอเคเข้ายังจ้ะ
ค่ะ เข้าแล้วค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มากลับนะคะ
ค่ะ
7,000 เนาะ ขอไก่กลับบ้านหน่อยนะ
คิดจะเนียนกินฟรีเป็นไงล่ะ
ป่านนี้คงเงิบไปแล้วมั้ง คนอย่างเยป๊อปอะต้องเอาให้เข็ดจะได้ไม่ต้องทำแบบนี้อีก
อย่างเงี้ยแหละที่เขาว่าเห็นเขาใจดีให้เกรงใจไม่ใช่เอาเปรียบเนียนกินฟรีขนาดเนี้ยไอ้ป๊อปเอ้ย ของฟรีมีที่ไหน
อืม
โอ๊ยเจ๊นี่ หลบมานี่ เดี๋ยวฉันจะทำเองใส่เครื่องใส่อะไรแค่นี้อะถ้างบแบบนี้นะมันจะไปจัดจ้านอะไรอะเจ๊ใส่เยอะๆไปเลยร้านมันจะได้แบบรวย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 ไง
เทหมดแบบนี้ร้านฉันก็เจ๊งพอดีสิ เครื่องปรุงไม่เหลือแล้วเนี่ย ทำขนาดเนี้ย ถ้ากินหมดจ่าย100ถ้ากินไม่หมด1,000
ที่สั่งไว้ได้หรือยังคะเจ๊
กำลังทำอยู่จ้า
ได้ใส่น้ำตาลไหมคะ
ใส่นิดหน่อยจ้า
ไม่ใส่ได้ไหมเจ๊
ไม่ใส่ไม่ได้ไม่ใส่มันกินไม่ได้ค่ะคุณน้อง
แต่หนูสั่งไม่ใส่น้ำตาลนะคะ
ก็นี่มันสูตรเจ๊ไม่ใส่กินไม่ได้เอ๊ะน้องอย่ามาเถียงเจ๊ได้ไหมคะ
ก็หนูไม่กินหวานไงคะเจ๊จะใส่น้ำตาลได้ไง
มันไม่หวานค่ะขอโทษค่ะ
หนูเป็นลูกค้านะคะเจ๊
ลูกค้ามันก็เรื่องของคุณฉันตามคุณก็ต้องกินได้อย่ามาเถียงได้ไหมคะฉันรู้ว่าของของฉันมันเป็นยังไง
หนูไม่ได้เถียงนะคะเจ๊หนูแค่บอก
บอกก็ไม่ได้จ้าเป็นลูกค้าอย่าเถียงแม่ค้าสิคะ
เถียงก็ไม่ได้หรอคะ
ค่ะเถียงก็ไม่ได้ค่ะทำไมลูกค้าเรื่องเยอะจังเลยคะ เอา ตำเสร็จแล้ว เอาไปเลยแล้วก็ไปนั่งโต๊ะได้เลยจ้าอ้าว โง่เลย
เจ๊เอาส้มตำแบบเผ็ดเผ็ดแซ่บๆเอาเผ็ดที่สุดใน3โลกเลย
ได้งั้นไปนั่งรอที่โต๊ะได้เลยจ้ะ
ไม่นั่ง จะอยู่ตรงนี้จะดูว่าตำถูกใจฉันหรือเปล่า
เอองั้นก็ตามใจ
โอ๊ยเจ๊นี่ หลบมานี่ เดี๋ยวฉันจะทำเองใส่เครื่องใส่อะไรแค่นี้อะทั้งงบแบบนี้นะมันจะไปจัดจ้านอะไรอะเจ๊ใส่เยอะๆไปเลยร้านมันจะได้แบบรวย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 ไง แล้วนี่ยืนรอตรงนี้นะเจ๊โดมานี่มาช่วยโขกจ้ะมาเดี๋ยวฉันเนี่ยจะเป็นคนใส่เครื่องเอง อันแรก พริก ต้องแบบจัดจ้านในย่านนี้ จัดไป โอ้ยเอาให้ละเอียดเอาให้แหลกเอาให้แหลก ต่อไป น้ำปลา สามชาม ยังไม่พอมะนาวมะนาวไม่ต้องบีบใส่ไปอย่างนี้แหละแล้วตำเอาไม่ต้องโอ้โห นี่เขาไม่ได้เรียกมะนาวธรรมดาเรียกมะนาวว้าใส่ไป ยังไม่พอใส่ไปอีกหน่อยเอาเลยดอ และที่ขาดไม่ได้ ผงนัวผัวรักผัวหลงอันนี้ก็แบบไม่ต้องใส่เยอะมากค่ะเจ๊ใส่แบบเบาๆอันนี้ถือแบบว่าน้อยมากนะโอ้ยโอ้ยเอาตาม ไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเราค่อยใส่มะละกอ โอ้โห เกลี้ยงเลย
นี่เทหมดแบบนี้ร้านฉันก็เจ๊งพอดีสิ เครื่องปรุง ไม่เหลือแล้วเนี่ย
นี่เจ๊พูดมากถ้าอยากทำตัวให้เป็นประโยชน์นะแนะนำไปเอาถาดมาค่ะเพราะว่าไอ้จานแค่นี้มันไม่พอเชิญค่ะขอถาดค่ะ ขอถาดนะเร็วๆนะคะ โอ้ยโด แกชิมซิว่าอร่อยยัง
โอเค
โอ้ย เป็นไง
ได้แกลองชิมดิ
ได้เหรอ ไหน นัวแซ่บเวอร์ เอ้าเจ๊ ผ่านได้ยังเนี่ยโอ้โหชักช้าลีลายืดยากมากเร็วๆหน่อยค่ะ มาค่ะถาดค่ะ
เอา
มา
ถาด
ขอบคุณค่ะเอายก อย่าเทมาเลยยกเลยยกเลย เท อุ้ย ว้าว
ว้าย
อ๋อ หมดยังหมดยัง โอ้โห ว้าย โอ้ย โอ้ยแก
น่ากินว่ะ แกว่าเราจะกินมันได้ปะวะ
กินได้ซะที่ไหนล่ะกินแค่สองคำก็พอ เอาไปโต๊ะกันดีกว่า โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อื้อหือ
นี่ ทำขนาดเนี้ย ถ้ากินหมดจ่าย100ถ้ากินไม่หมด1,000
แก
ยังไง
แก ฉันว่าเรากินไม่หมดหรอวะโดนปรับแน่เลย1,000อะ
เอาให้ดีอ่ะ น้องตัวนั้นค่ะคนสวยๆเสื้อขาวนั่นแหละเน่เน่กินส้มตำกับพี่ไหมจ๊ะโอ้ยอร่อยมากนะแซ่บมากนี่เอาจานหนูมาแบ่งได้เลยกินด้วยกัน
ไม่เป็นไรค่ะ อิ่มแล้ว
แกมันไม่มีใครกินกับเราเลยว่ะ เราต้องเสียค่าปรับมาแล้ว
เจ๊ค่ะกินส้มตำด้วยกันไหมโหยอร่อยมากนี่เห็นเจ๊ยืนตำตลอดเลยเหนื่อยเหนื่อยเอาจานมาแบ่งได้นะอร่อยอร่อยเลยกินไหมคะ
ไม่ต้องมาเนียนชวนคนอื่นกิน ตำเองได้ก็กินเองให้ได้สิจะกินไม่กิน กิน
อ๋อ รู้แล้วนะ
นี่ เราจะต้องกินจริงๆใช่ไหมเนี่ย
กินก็กินไป
ฮะ
อันสุดท้ายแล้ว ไม่ไหวแล้ว เจ๊ ช่วยด้วยน้ำลายไหลเลย
เจ๊ เจ๊ไม่ไหวแล้ว
ไอ้หนูเรียกรถพยาบาลให้มันทีสิ
ได้ค่ะ
ทีหน้าทีหลังอย่าหาทำนะ
ขอน้ำก่อนขอน้ำก่อนขอน้ำก่อนขอน้ำ
เจ๊
ให้น้ำน้ำด้วย
ทีหลังก็อย่าหาทำแบบนี้อีก เข้าใจไหม
อ้าวเฮ้ย